เก็บรอเก็บแม่งก่อนแล้วเข้า B ดีกว่าบอกว่า มันเข้า B แค่คน มันเข้าไปกูจะดูกูกูกูจะ โอเคโอเคโอเคกูเข้า B
เรื่องระเบิดไม่ใช่เหตุ
มันต้องมีวิธีการเอา B ที่มันไม่เสียเปรียบชัวร์เชื่อกูดี กลางโหเต็ม กลางกลางเข้าใกล้ไทล่าแล้วน่ะ เนี่ย
ซ้ายมาซ้ายมา
เนี่ยกูบอกแล้วซ้ายมาเยอะ ไม่ได้ว่าแม่ง
เอาสีแล้ว
มึงจะลงไป upper ทำไมวะมึงเสียตำแหน่งมิกมึงอยู่ upper ดีแล้วกูบอกเลย
โอ้ บนบน
เออมึงไม่ต้องลงมาหรอก
บนไปซีอ่ะ
upper อ่ะมึงอยู่ข้างบนอ่ะดีแล้วกูวนไป A อยู่กูไม่รู้มันด้วยมันเห็นกูเปล่า บังน่ะ เกิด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 ซีแฟดแล้ว
สัตว์มีเยอะเว้ย เอาสองทรงนานๆเออวินทอสเกิดด้วยได้ไหม
ได้แต่มีข้างหน้าตัว
ต้องเกิดอะต้องช่วย
ขวาหนึ่ง
สปอตแล้ว
เก็บหนึ่ง
เหี้ยหลัง ระวังหลังอ่ะวินทอส
เก็บไปสอง
โดนล้อมอ่ะ
เกิดกับเอเตล่า
ข้างหลังมึงกระจายตัวให้ดี ค่อยๆเดฟไว้กูเข้ารูขวา
มาแล้วสามสองสามตัว
สัตว์ ไอ้เหี้ยแม่งอยู่เยอะเบียร์ระวังมันกระจายตัวแล้ว
ขวาหนึ่งรูขวาหนึ่งกูพลาด
เอระวัง
นั่นแหละตัวนั้นตัวเดียวแต่ว่ามันรู้แล้วว่ามึงอยู่ตรงนั้นฉะนั้นมิกหยุดก่อนเราเกิดด้วยแล้วเข้า C เดฟ A คนหนึ่งเดฟ A
มันเข้าเอแล้ว
อัปเปอร์ลาบ
B ยังมีอยู่
เออ
ลาบสองรอมันรอเพื่อนเกิดตามกูเจอแล้ว
เสียเอ้ย
กูโดนแล้ว B สองลาบสอง รอกูก่อนเดี๋ยวล่ารอกูก่อน ผ่านลง ไม่น่าเลยพลาดพลาดขอโทษ
ก็ ก็ท่านโตเกิดบางหน้าผมผมยิงจะตายอยู่แล้ว
อืม พลาด
อ๋อไอ้เชี่ยไม่ทันมัน
เริ่มใหม่เริ่มใหม่ค่อยเริ่มใหม่ มันเกิดสุ่มมันยังไงก็ต้องเกิดกันตรงนี้เว้ยค่อยๆ มันจะยกคนมาโปะหน้าเราน่าจะบนสองซ้ายและซ้ายขวายังละหนึ่งระวังด้วย บนสองบนสองบนสอง บนสอง
อ้าวเชี่ย ตายคู่
มันเห็นมึงแล้วเนี่ย
เออแลนบอยเกิดกับมึงได้ไหม
จะเกิดกับกูจะเกิดกับกู
บ๊ายบาย
ขึ้นทำไมมึงขึ้นทางนั้นน่ะ
Buddy disconnected from your channel.
เนี่ยลุงกูยิงกูดิยิงตรงกูดิ เออ ขวาก็มาขวานอกหนึ่งขวานอกหนึ่งไม่ไม่ไม่กูนึกว่ามึงกูนึกว่ามึงลงมาล่างขวาเลนขวาตรงกูหนึ่งข้างล่างอุโมงค์หนึ่งตัวด้วยระวัง
เกิดตรงบี
เดฟไว้วินทอสเราต้องเดฟกันไว้ เจอเทียบเกิดกับมึงพลาดเลยใช่ไหมเนี่ย ตายคู่เว้ยเนย
ตายตายตาย
เก็บไปสามแต่ว่าเข้าซีเข้าซีหนึ่งอยู่บนอยู่บนน่าจะอยู่ในแถวรอบรอบบี
อุ้ยเหี้ยระเบิด
สปอต ค่อยๆเข้าไปเอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเข้าไปเอาดิวะ
เฮ้ย
ในบียังมีอีกนะเว้ยอย่าเพิ่งเข้าบีเยอะอยู่ มันอยู่ติดกันน่ะมันอยู่ติดกันถอยมาก็ได้นั่นแหละตุ่มเกิดดี รอไว้กูดักลาบ
ให้แม็กเกิดด้วย
ระวังบนหัวระวังบนหัว
ระวังระวังมาหากู
ยืดอยู่ระวังบนหัวเดฟเอไว้
ดูดูหลังกูไว้อะ
อยู่อยู่ข้างบนหัวเรามิกอยู่ข้างบนหัวเราระวัง
ด้านล่าง
เฮ้ย
ช่วยด้วยด้านล่างช่วยด้วย
จะลงมากูไม่แน่ใจ มันลงมากูแล้ว
เดี๋ยวให้วินทอสไปช่วย
ตายว่ะมุมมึงกูพลาดมุมว่ะโทษมิก
เลือดเหลือหนึ่งแล้วเนี่ย
มันสองตัวนะมิกระวัง
คุณเขาระวัง โอเคโอเค แม่งกูไม่มีปืนคอมแพคสี่ห้าเฮียกากเลยกู
มาละ มีมาสองซ้ายสุดสองซ้ายสุดสอง สามมิกถอยเลยสามเยอะ เยอะเยอะเยอะหลบหลบหลบเยอะ เยอะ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 ไม่ต้องโผล่เลยเยอะ
เอ้ยกล่องเลือดมาดิเว้ย
ตกมันได้ยินบอกว่าค่อยๆสามนะค่อยๆสาม
มาเอแล้ว
ไปหนึ่งเลนขวาอีกหนึ่งเดฟหน่อยค่อยๆเดฟไว้ค่อยๆเดฟไว้
ไอ้ยื้อๆไว้หน่อย
ห้วยสองหลังตัว มันมันเข้าหลายทาง
ยิงอย่าวิ่งไปมิกเดียว
เอ่อเอเดล่ากับกูกับกู
โอเค ระวังระวังบนหัวมึงด้วยระวังบนหัวมึงบนหัวมึงว่าแล้ว
ล่ากับกู โอ้โหโอ้โห
ยิงไม่ตายว่ะกูไม่ได้เอาเอ็ดมา มันจะลุมกูอ่ะ ไอซี
เอเดล่าระวัง
ตีโดดลงมากูเจอ เออกูยิงพลาดเองอ่ะขอโทษ
มาแล้วท่านแม็ก
มิกหลบก่อนได้ปะใครที่อยู่เกิดที่ใครที่เกิดซีอ่ะระวังไว้หลบก่อนมิกหลบก่อน มันรู้ใช่ไหมน่ะ เฮ้ยกูปิดประตูไว้เหี้ยมาดิ
ให้แม่งมีตัวซ้อน <laughs> ยิงได้พอดี
ยอดเยี่ยมเลย โอ้โหกระสุน กูลืมเก็บปืนมัน
ขึ้นปอมได้ขึ้นปอมได้
ตายกูตายเฮีย
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
แม่งรู้ว่ากูอยู่
มาแล้วมิกมาแล้วสปอต สปอตหนึ่ง มิกดีมิกมีอีกเหรอ
ก็เกิดกับบอส
เซมิงอยู่ในธงระวังโทษ มันไม่ตายว่ะ ไม่รู้ที่หาย ระยะนั้นยิงใครไม่ตายเลย มันจะวิ่งสองทางกับมึงเดี๋ยวกูเล่นให้
บอสระวังหนึ่งตัว
โอ้ยกูพลาดกูขอโทษมิก ดูกูมิกพลาดกูบีรีบเอาค่อยๆ เฮ้ยขอบใจขอบใจ
ตาย
ก็เก็บไปหนึ่งนะ
ขอบใจขอบใจ
อ่ายอดเยี่ยมเก็บไปสามที่เอ
ขอบใจขอบใจ ล้อมล้อมล้อม กูเฝ้าลาบอยู่ หลังเอเยอะไปกับกูมิกค่อยๆล้อมนะ เตรียมตัวเล่นหนึ่งสองสาม ให้มันได้ก่อนก็ได้เอให้มันให้ก่อนก็ได้ค่อยๆมี
ปิงกี่ตัว
ชนะอย่าไปสู้ นั้นซีก็เยอะแทน
เก็บไปสองเก็บไปสอง
เยส
พลาด
เก็บไปสอง
รอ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 
จากลาบ
มันมันเกิดแล้วมันไม่ได้ดู
หาลาบหาลาบแม็กแม็กสองลาบกูสองอัปเปอร์ไม่เจออัปเปอร์อัปเปอร์อัปเปอร์
เฮ้ย
อัปเปอร์เยอะอัปเปอร์เยอะอัปเปอร์หมด
ใจเย็นใจเย็นโตซ่อนตัวก่อน
อัปเปอร์หมดอ่ะกระจายตัวไปบ้างแล้วระวัง
เอเป็นอย่างไร
อัปเปอร์หมดขังไว้ให้เข้าได้อัปเปอร์หมด
เก็บไปหนึ่ง
อัปเปอร์หมดอัปเปอร์หมด
มันพวกมึงโหดจัง
มันจะดอมันจะรอดัน
มันจะ
ค่อยๆขังไว้
นั่นอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยโต
นี่ตรงกูดึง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 อย่าอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาดึงอย่าเข้ามาดึง
มันไปยัง
อ่าฮะมีตัวหนึ่ง
ตายเฮีย
มันหลุดแล้วนะตัวนึงทุบชิบหายเลย
ตัวที่มึงยิงมึงอะตาย
บอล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 
ตรงบอสมีสองตัว ยูริมายิงหลังนี่
ไม่เห็นเห็นแล้วโดดแล้วกูตามอยู่เรื่อง
ใส่ออกไปแล้วมั้ง
น่าจะรอเพื่อนเกิดว่ะ
บีบีเกิดตรงบี
เก็บ
มันมันหลุดไปตัว
เฮ้ยผ่านเอ ยอดเยี่ยม เก็บหนึ่งที่เอ
โอ้โหสามตัว C C สาม C สามถอยถอย C สาม C สาม เฮ้ยกดผิดไม่เอ้ยเกิดอีกกู
เฮ้ยหลัง เอ สอง
โอ้โหเฮียบีสองระวัง
หลัง เอสอง
เก็บหมด
ยอดเยี่ยม
เก็บสอง
หลัง A A สองสองตัว
อ่า
เกิด
งั้นเอ
เอา
มันเกิด
ก็หมดงั้นอยู่ที่เอหมด
บีให้ได้เฮีย
มันเกิด upper เมื่อกี้
อยู่ที่เอหมดอยู่ที่เอหมดเดฟหน่อยเดฟหน่อยอยู่ที่เอหมด มันเกิดกันแล้วมันเกิดกันแล้ว
เฮ้ยลาบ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 
มาแล้วเชื่อมหนึ่ง กูหลบอยู่
ระวังลาบ
เฮ้ยทำไมไม่มีใครบอกให้กูว่าเออขอบใจวิงทอส ว่างงไม่ต้องมาชุบไม่ต้องมาชุบไม่ต้องมาชุบกูไม่ติดสองมันทับตัว
หลบอยู่หลบอยู่
บีเก็บไป เฮ้ยเชี่ยเปิด
เฮ้ยกูเจอแม็กได้ป่ะทันป่ะเอ็กแซกตรงกูอ่ะมัน
ตัวเหี้ย
ฟาร์มาร์ทเหมือนกัน
เก็บหนึ่งเก็บหนึ่ง
มันเกิดกับโกก็ได้เหี้ย
ยังล้มหมดเลยเนี่ย
ถ้ามันกล้านะ ลาบลาบลาบหน้าตัว ตัวมันไปสิ
โอ้ยฟาร์มาร์ทนูป่ะ
เก็บคู่อ่ะตายคู่อ่ะแม่งเลย
โอ้ยยังยังมีตัวหนึ่งอยู่ที่ตัวหนึ่งขวาซีขวาซีมีระวัง
เก็บที่เอเก็บที่เอ
อ่าสักครู่ครับ
มีตัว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  ลงก่อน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 
เกิด
เยอะเยอะเยอะมากสี่ตัวสามตัวสี่ตัว ยู เอ หมด ยู เอ หมด
เชี่ย เอาธงคืนมาให้ได้ธงนึงเว้ย
เชี่ยข้างหลังกูน่าจะยิงมันก่อน ห้าชิบหายเลยขอโทษขอโทษขอโทษ บี สองขอโทษ
อุ้ยเชี่ยไฮเวย์แล้วบ้างไฮเวย์ อืม น่าจะลงท่อไปซะเฮียเมื่อกี้ไม่ทัน จุ่ม
ให้แล้ว
เอาไม่ตายอุ้ย
เอมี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  มีสองตัวกำลังจะเข้าบีมิกระวัง สองตัวสามตัวมิกมึงโดนลุมมึงโดนลุมช่วยมิกหน่อย มีอีกมีอีกเชื่อมีเชื่อมีระวังเชื่อมีเชื่อไม่เคลียร์เชื่อมีเชื่อมี โอ้ย หลบก่อน เดี๋ยวสู้
มีใครมากับกูบ้าง
เฮ้ย upper ลาบ upper ลาบ
ไม่น่าเกิดกับพวกมึงเลย
เอา กันซีให้ได้เฮีย กูต้องได้เอ
ไอ้ล่าถอยกัน
มันเกิดตามซวยเว้ยมันเกิดไม่ได้พวกมึงโดนล้อมแล้วไม่น่าเกิดเลยกูบอกเลยเดี๋ยวช็อตเกิดตามโต ยังไงก็ต้องทิ้งอ่ะ
เก็บหนึ่งที่เอ
เก็บหนึ่งเหมือนกันระวังลาบ มีช้อนเราแล้วเรารีบเดฟไว้อัปเปอร์ตาย เดฟไว้เดฟไว้โตดูซ้าย ซ้ายมาหนึ่งซ้ายตายซ้ายไม่ตาย
ให้แม็กเกิดด้วย
เก็บหนึ่งที่บี
ซ้ายตาย
ลาบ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 
เอ้ยสองตัวล่าสองตัว
เก็บเหมือนกันเก็บเหมือนกัน
ยอดเยี่ยมกระเทียมดองเนี่ย
อะไรสองหมด เจ็บ
เฮ้ยใครยิงวะโอ้โทษวิงช็อต
เชื่อมเชื่อม
โอ้ยเชี่ยระเบิด
เชื่อมโถมมาเชื่อมโถมมา วิ่งไปเอวิ่งไปเอเยอะเอเอเอยิงอยู่เอยิงอยู่เอยิงอยู่
โอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
บนหัวกูมี บี หนึ่ง บี หนึ่งฟาร์มาร์ทพลาด
เอ้ยเกิดกับวิงแวนบอยเว้ย มึงนี่แม่งเยี่ยจริงๆเกิดตรงนี้ <laughs> ค่ะอัพสเตตลัคกี้ไว้เลย
วิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว เดฟอิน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 เดียวเดฟอินเดียว สอง มีสองมีสองค่อยค่อยค่อยๆมีสองเก็บไปกี่เก็บไปเท่าไหร่
เก็บเก็บ เก็บไปหนึ่งเก็บไปหนึ่ง
ปิดไฟแม่งให้ตกใจเล่น ดึงดึงดึงเดฟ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 มันจะโถมเว้ยยังไงมันก็ต้องโถม
เฮ้ยแมนบอยระวัง
ต่อยายายามันจะโถมเอาสิเหรอ
เก็บไปหนึ่งเนี่ย
เก็บไปหนึ่งเหมือนกัน
ที่หนึ่ง
เฮ้ยมาห้องถ่ายเอกสาร
ยอดเยี่ยมเลยว่ามัน
เฮ้ยตรงตรงนี้สองตรงนี้สองตรงนี้สอง
เย้ชนะเว้ย
มันโตเกิดได้ปะน่ะไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ตาย เอเสียกูพลาดกูกูกูโผล่ประตูแล้วไม่ได้ยินเสียงเอาขอโทษ
ดีให้ดูก่อน
ไอเอ็กแซกมันหลุดไปแป๊บหนึ่ง